สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับคลิปนี้พบกันกับแนวทางสามลาวก่อนรอบดึกนะครับพี่ๆเนาะก็ไม่ได้ลงมาสองวันแล้วนะครับพี่ๆวันนี้เลิก โอ ที มานะครับก็มีเวลานะครับมาทำคลิปให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะครับชื่นชอบยังไงนะครับแล้วติดแล้วค่อยติดตามแนวทางนะครับพี่ๆเนาะ สำหรับแนวทางลาวสามัคคีนะครับค่ำคืนวันที่ยี่สิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผมให้ไปที่เลขศูนย์ กับเลขหกนะครับสายรูดนะครับให้ไปที่เลขหก หกสอง หกห้า หกเจ็ดนะครับ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์เจ็ด สามตัวศูนย์หกห้านะครับ ลาวสามัคคีนะครับ ส่วนลาวสามัคคีนะครับ วี ไอ พี ผมให้ไปที่เลขหกกับเลขสอง นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลขสอง สองสาม สองสี่ สองแปด หกสาม หกสี่ หกแปด สามตัวหกสองสี่นะครับปากกาก็เริ่มจางแล้วนะครับพี่ๆเนาะยังไม่ได้ซื้อเลยนะครับเดี๋ยวจะออกไปซื้ออยู่ เดี๋ยวขอลงคลิปให้พี่ๆก่อนนะครับเดี๋ยวจะไม่ทันเนาะ เรา วี ไอ พี นะครับ เรา วี ไอ พี ผมให้ไปที่เลขแปด กับเลขสี่นะครับ สายรูด ให้ไปที่เลขสี่ สี่ศูนย์ สี่หก สี่แปด แปดศูนย์ แปดหก แปดเก้า สามตัวแปดสี่ศูนย์นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับกับแนวทางสามลาวก่อนรอบดึกนะครับพี่ๆเนาะชื่นชอบในรอบไหนค่ำคืนนี้แอดขออวยพรให้พี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมเฮงๆปังๆนะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามาเนาะติดตามรับชมแนวทางนะครับพี่ๆไม่ว่าจะเป็น แนวทางตั้งแต่ในรอบเช้านะครับเนาะหุ้นนิเคอินะครับแล้วก็มาลาวสตาร์นะครับแล้วก็รวมถึงฮานอยนะครับรอบดึกก็จะมีสามลาวเนาะแล้วก็หุ้นดาวโจนส์นะครับค่ำคืนนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ